โอ้ Hi everybody, welcome back to Pumi ไม่มีใคร nothing วันนี้มาคนเดียวจ้ากับการ reaction Twice mini album Between 1 and 2 นั่นเองนะทุกคน ซึ่งคราวนี้เนี่ยก็มาในเพลง title ที่มีชื่อว่า Talk That Talk นั่นเองซึ่งมันก็เป็นหลุดใน TikTok อยู่สักแป๊บแล้วแหละ แต่ว่าก็ <laughs> วันนี้ไม่มีเวลามาก มารีกันเลย เริ่มเลย ดนตรีมาแนว mood หวานๆ นายอนสวยมาก รู้สึกว่าช่วงหลังๆ beat เขาจะตืดขึ้นนะ คือจะบอกว่าจิววี่อ่ะตัดผมสั้นใช่ไหม แล้วก็ย้อมสีชมพูสวยมาก มีนาเซ็กซี่มาก เพลงมาแนว mood น่ารักน่ารักหวานหวาน sweet ชยงน่ารักอ่ะ อุ้ย โชว์โมโมแซบนะ Yes or Yes หรอ จูวีออกผมสั้นสวย จูวีผมสั้นสวย พี่จองก็สวย พี่จองเท่มากทุกคน เจยออ่ะตัดผมสั้นนะ ปกติอ่ะชีมาลุคผมสั้น
เป็นอาทิตย์ที่สนใจเข้าเดินไปสวนกว่า
รู้สึกว่า MV สวย คือดู teaser ตอนแรกไม่ได้คาดหวัง MV ขนาดนี้ แต่ว่า MV ออกมาสวย สวยมาก ว้าว เธอมันเหมือนแบบ แลบของนักวิทย์มั้งพูดไงดี มันเหมือนแลบนักวิทย์ จริงๆ เหมือนแลบนักวิทย์จริงๆ เหมือนผสมผสานแบบสีสัน rainbow อะไรพวกเนี้ย ดายอนสวยนะ สวยมาก โอ้พี่จองผมบอล ว้าว ชอบ beat ตอนขึ้นนะ เนี่ยนายอนร้อง hook แล้วแบบเสียงมันสูงมันถึงมากทุกคนแบบ มันสัมผัสได้ถึงว่า MV มันสวยมาก สวยกว่าที่เราแบบเห็น teaser กันมาเนอะทุกคน เพราะว่าใน teaser เราอาจจะเห็นเผินๆว่ามันแบบมันอาจจะไม่ได้อลังอะไรมาก แต่พอมาดูจริงๆอะมันสวยมากเว้ย อันนี้ฉากใน teaser ตอนแรกเรานึกว่าฉากใน teaser จะไม่เข้าแล้วนะทุกคนสรุปเข้า มี QR code ให้สแกน เราสแกนนะ <laughs> โอ้ เพลงออกแนวหวาน sweet แล้วก็สวยนะ MV สวย รู้สึกว่าสวยมาก แล้วก็แบบ มันเป็น mood ของ sweet sweet อ่ะ คือมันหวานแล้วก็แบบแบลแล้วก็ เจ๋งดีนะ ส่วนตัวเรามองว่าเป็นเพลงที่ถ้าให้เต็ม10เพลงนี้เราให้7ดีสวยเลย ที่ชอบมากใน MV นี้เรารู้สึกว่าเราชอบเจโย เจโยผมสั้นไปเลยที่แบบ โหแซ่บมากแบบคือปกติชีวิตผมสั้นใช่ไหมแต่อันนี้เป็นผมสั้นตัดแบบนี้เลยแล้วสวยมาก แล้วอีกอย่างอ่ะมีข่าวร้ายเจโยติดโควิด เจโยติดโควิด oh my gosh ก็ขอให้พี่จีหายไวๆนะฮะ ขอให้พี่จีเฮโยเราหายไวๆ กลับมาอีกครั้งใน TWICE แล้วก็ลองมาให้จองยอนกับจือวีสองคนนี้ไม่มี two ไม่มี three แต่ว่าให้ รองแบบ top แบบคู่กันเลยเพราะว่าจือวีอะตัดผมสั้นแล้วสวยมากนะ จริงๆจือวีผมชมพูอะรู้สึกว่าสวยมาก แล้วก็พี่จองยอนเนี่ยผมบลอนด์คือเอาดีๆอะพี่จองยอนอะเอาดีๆคือแบบเท่เท่มากทั้งเท่ทั้งสวยแบบ แกมันแบบ เท่ ส่วนมีนะและคนอื่นๆเพลงนี้น่ะเดี๋ยวพูดถึงมีนะก่อนมีนะเซ็กซี่แชยองก็สวยคือทุกคนใน MV ดูดีหมด คู่นี้ดีกว่าให้มันเป็นภาพรวมเนอะภาพรวม MV ถือว่าดี สมการคาดหวังแล้วก็สมการรอคอยดีไอเนี้ยติดท่าเนี้ยอยู่นะ เอ๊ะอะไรนี่แหละ มันเป็นท่าไอ้ที่ ดายอนหรือซานะนี่แหละ spoil ใช่ไหมใน TikTok อะ TikTok แล้วก็นู่นนี่นั่นตอนแรกอะเห็นคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าตอน spoil แล้วก็ไปคลิปจือวีใช่ไหม มีคนนึงเขาบอกว่าเป็นเพลงอัพหรือเปล่าสรุปไม่ใช่ เพ <laughs> ลงตัวเอง โอ้ sweet แล้วก็ mood tone ได้ดีเลยทุกคน เจ๋งดีเนาะจริงๆมันรู้สึก ทำไมสวยมากเราเหมือนเรานั่งดูนางฟ้าจริงๆ จ้ะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ถึงคาบเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
사랑한다는 말 그게 다야.